สวัสดีทุกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ก็ผมจะมารีวิวอะไรนะครับ ก็รายการตู้ของเล่นนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงมาแล้ว ที่เราจะรีวิวก็คือบัคคุกันนะครับบัคคุกัน จูลี่นะครับของจูลี่ท่าทีนะครับ ตัวนี้ นี่ธาตุโกงมีซีรีส์ผมรู้ตัวนี้ แต่ผมรู้ว่านี่มี แต่ว่าตัวมันเนี่ยจะไม่ค่อยนั่น เดี๋ยวค่อยไปดูนะ เต็มการ์ดครับ นี่เดี๋ยวดูตัวแรกเลยเอาตัวนี้ก่อน เนี่ยมันมีซีรีส์บอกไม่รู้นะ มันไม่เน้นนะ ไม่เน้นความสวยอะไรเลยนะ ตัวต่อไป นี่สวยเลยดึงแขนได้ด้วยนะ เท้าเท้าสิเท้าเท้าไม่ใช่แขนนะตัวนี้ก็สวยมาก ตัวนี้ก็เป็นที่ใส่ตัวสี่เหลี่ยมนะติดเข้าไปแล้วมันก็จะเป็นปืนอะไรเงี้ยนะ ดึงออกมา ก็ดึงขากลับต่อนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รีวิวเท่าไหร่นะ ก็วันนี้นะครับสำหรับตู้ของเล่นก็ได้จบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ